เอ๊ะสองคนนั้นเขาทำอะไรอ่ะ
ออกล่าไง
ถามจริงๆเขาทำอะไร
นี่ต้องย้ายกันอย่างนี้เลยเหรอ
เอาล่ะ มื้อนี้ใครอยากกินแมงป่องบ้าง
เอ้ย อืมและไอ้นกตัวนั้นกับไข่ของมันน่ะ
เฮ้ยมันก็หลุดไปอะนะ ก็พอมันโดดมาเหยียบเรา กระทืบเราจนจมดิน ไอ้แมงป่องก็โผล่มาจับเราแล้วก็อีลุงตุงนางไปเรื่อยจนมาเป็นจานเด็ดได้กันทั้งสองฝ่ายอะ
ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มยังไม่เต็มท้องยังไม่เต็มท้อง
โอ้ยหยองมาแกคงจะไม่กินผมใช่ไหม
เธอมันกุ้งแห้ง จะกินใครสักคนก็คงเป็น
มากลายเป็นปอบไปแล้วครับมาเร็วเอาไม้มางับปากไป
จับนิ่งๆเอาหินเลย
จะแกล้งหนีไปไหนอะ
แค่อยากจะไปหาอะไรกินนิดหน่อย
ก็งับแมลงเป็นอาหารไง ไม่กินตั้งเยอะ
ขอร้อง เดี๋ยวให้ช่วยล่าสัตว์เอาปะล่ะ
จริงเหรอ
อย่าเสียเวลาไม่มีประโยชน์นะสร้างอนุสาวรีย์ให้ผมด้วย
เรียบร้อย
เรียกว่าอะไรเนี่ย
เรียกว่ากับดัก
ใช้ทำอะไรอะ
ก็
อยู่ตัวคนเดียวมานานแค่ไหน